คือก็คิดอยู่นะว่าตัวเองน่าจะส่งบ้างนะ <laughs> อัดแต่ของคนอื่นเข้ามานะครับ ก็คิดอยู่ว่าจะส่งเรื่องอะไรดีเกี่ยวกับทุกข์หายฉับพลันนะครับ ก็ไปนึกถึงเหตุการณ์หนึ่ง ที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็จะขอนำมาเล่าสู่กันฟังแบ่งปันในรูปแบบของทุกข์หายฉับพลันนะครับ คือเหตุการณ์เกิดขึ้นคือผมมีบันทึกเอาไว้เป็นเรื่องที่ผมจะต้องจดจำ ไปชั่วชีวิตนะผมคิดว่านะครับ วันที่ 12 ตุลาคม 2563 นะครับ คือตอนนั้นเนี่ยผมป่วยหนัก มีอาการมาเป็นสัปดาห์แล้วนะครับไม่หายคืออาการเนี่ยมันจะมีไข้ขึ้นสูงแต่มือเท้าเย็นนะฮะ แล้วก็ในช่วง 5-6 วันแรกเนี่ยก็พยายามแก้ไขปรับสมดุลนะครับ ด้วยใช้สมุนไพรฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นผสมกันนะครับ ซึ่งมันก็จะช่วยให้ดีขึ้น สั้นๆแล้วมันก็กลับมาเป็นอีก คือมันไม่หายครับ อาการมันจะเป็นพอถึงช่วงตอนค่ำประมาณ 3-4 ทุ่มเนี่ยมัน จะปวดหัวแบบปี๊ดปี๊ดขึ้นมาแบบปวดแบบเหมือนโดนบีบอะ โดนบีบหนักๆนะครับปวดมากเป็นจังหวะพอปวดไปสักพักหนึ่งมันก็จะหยุดหยุดพักหนึ่งแล้วมันก็กลับมาปวดอีก มันจะสลับอยู่อย่างนี้แล้ว พอมันเริ่มเป็นเนี่ยผมก็จะเริ่มแบบ ในหัวนี่มันจะเริ่มร้อนขึ้นร้อนขึ้นร้อนเหมือนจะระเบิด นะครับ ก็เป็นอยู่หลายคืนทีนี้พอถึงคืนวันที่12เนี่ยมันเป็นหนักมากจนผมคิดว่า มันหนักมากจนรู้สึกว่าอาจจะไม่รอดแล้วนึกว่าจะต้องตายแล้วล่ะประมาณ 3-4 ทุ่มเนี่ย ผมก็นั่งเอายังไงดีคือไม่รู้จะทำยังไงละ ก็เลยคิดว่า ทำใจยอมตายเลยดีกว่าคิดว่าอย่างนั้นนะครับ คิดว่าทำใจยอมตายเลยดีกว่าถ้ามันปวดอย่างนี้เนี่ยปวดไปแล้วผมนอนปวดไปมันอาจจะนอนปวดไปแล้วก็หลับไปแล้วไม่ตื่นอีกเลยก็ได้ ตอนนั้นก็เลยทำใจยอมตายลองตรวจสอบดูว่าถ้าเราตายวันนี้เนี่ย มันยังเหลืออะไรที่เรายังห่วงหาอะไรอาวรณ์เรายังทำใจไม่ได้อยู่ไหมผมก็ตรวจสอบไปเรื่อยๆตั้งแต่เรื่องของแม่บ้านเรื่องของ คุณพ่อเรื่องของน้องๆอะไรผมก็ตรวจหมดเลยแล้วผมก็ทำใจยอมตายแล้วก็เอาหมอนมาตั้งดีๆทำท่านอนดีๆกะจะตายสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือตอนนั้น ตอนนั้นอาจารย์ยังไม่ได้สอนเรื่องความกล้า8ประการนะ คือตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่าถ้าเรามีความกังวลอะไรอยู่เนี่ยไอ้ความทุกข์มันจะไม่หายไป ก็ลองทำดูอย่างนี้ปรากฏว่าทำใจยอมตายก็แล้วนะ มันก็ยังไม่หายไปนะมันก็ยังปวดอยู่ ผมว่าโอ้ตอนนั้นผมก็ ใช้วิธีเหมือนคุยกับกิเลสอะ ตั้งสมมุติกิเลสขึ้นมาเป็นมารบอกว่าคือผมท้าทายมารบอกว่า ลักษณะที่มันปวดเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีคนเอาธูปอะ เอาธูป ที่ติดไฟเนี่ยมาจี้ในหัวเราจี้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  ผมก็บอกเขาว่ามัวแต่จี้เล่นอยู่นั่นน่ะมันไม่ได้เรื่องเลย มารเอาไฟที่มันร้อนที่สุดในโลกในโลกันเนี่ยเอามาเผาให้มันตายไปเลย มันจะไปสนุกอะไรอะแค่เอาธูปจี้เล่นแค่นี้อะไรเงี้ยนะผมก็บอกงั้น ปรากฏว่าเขาก็ไม่หายไปนะเขาก็ยังจี้เล่นอยู่เหมือนเดิม สุดท้ายผมก็ไม่รู้จะยังไงดีนะครับก็นั่งตรวจสอบไปว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในใจเรามันติดมันกังวลเรื่องอะไรอยู่นะครับ นั่งนึกทบทวนไปแล้วก็มันแวบหนึ่งมันเห็นนึกเห็นภาพที่เป็น ภาพที่มันมักเวลาที่ผม หลับตาหรือว่ากำลังจะหลับเนี่ยมันจะมีภาพของวิดีโออ่ะคลิปวิดีโออ่ะ โผล่ขึ้นมาแวบขึ้นมาแวบขึ้นมา คือช่วงนั้นผมทำงานวิดีโอเยอะมากแล้วก็รู้สึกว่าจะมีงานโหลดงานเยอะ แล้วก็จะมีคนเป็นห่วงว่าผมจะทำงานหนักเกินไปอะไรเงี้ย นะฮะและไอ้ภาพนี้มันเข้ามาก็เหมือนมันย้ำเตือนว่าเฮ้ยเราเนี่ย กำลังแบบ คิดอยู่แต่เรื่องงาน หมกมุ่นอยู่แต่เรื่องงานจนลืมพักผ่อนจนเจ็บป่วยหรือเปล่า นะครับ พอผมขึ้นแวบขึ้นมาถึงตรงนี้ แล้วผมตรวจสอบว่าเอ๊ะจริงๆผมไม่ได้ยึดงานขนาดนั้นนะคืองานน่ะผมวางได้อยู่แล้ว แต่ว่าไอ้ความรู้สึกที่ว่า สิ่งที่ผมกังวลใจแล้วก็กลัวมากกว่าความตายอีกนะตอนนั้นน่ะผมรู้สึกว่ากลัวว่าคนจะเข้าใจผิดว่าเราเนี่ย ยึดมั่นถือมั่นในงานยึดดีติดดี ไม่รู้จักพักผ่อนทำดูซิทำงานจนตัวเองป่วยแล้วยังไม่หยุดอีกอะไรเงี้ยมันกลัวว่าคนจะคิดอย่างนี้กลัวว่าคนจะเข้าใจอย่างนี้ มันไม่ยอมเลยนะขนาดยอมตายแล้วมันยังไม่หายไปไหนนะแต่พอผมเข้าใจว่าอ๋อนี่เรากำลังกลัว ตรงนี้กลัวว่าคนเขาจะเข้าใจเราผิดเนี่ย อ๋อมันอย่างนี้นี่เองพอนึกถึงตรงนี้ได้นะมันหัวมันโล่งแบบมันโล่งเลยครับ โล่งแล้วก็ไอ้ความเจ็บปวดอะไรนั้นมันหายไปเลยแล้วมันไม่ใช่แค่โล่งด้วยมันถึงว่า มันเหมือนมันมีพลังขึ้นมาในตัวตอนนั้นมันผมคิดได้เนี่ยมันหลังเที่ยงคืนแล้วอ่ะ มันมีพลังอะไรไม่รู้มาจากไหนเต็มไปหมดเลยจนผมรู้สึกว่า คืนนั้นผมไม่ได้นอนแน่คือผมลุกเดินไปเดินมานั่งคิดทบทวนอะไรต่างๆธรรมะ คิดถึงอาจารย์นั่งลงกราบอาจารย์ในใจกราบถึงพ่อครูว่าอ๋อสิ่งนี้นี่เองที่ท่านว่าวิมุตติเป็นกำลังก็คือ เราเห็นกิเลสเรากำจัดกิเลสได้แม้แค่เรื่องเดียวเนี่ยนะฮะโอ้โหพลังมันมาจากไหนไม่รู้แล้วก็ เราตื่นจนแบบว่าเหมือนกับว่าคืนนั้นจะออกไปวิ่งวิ่งรอบหมู่บ้านได้ทั้งคืนเลยแหละมันเหมือนไม่รู้ว่าแรงมาจากไหนนะฮะ ความเจ็บป่วยมันก็ไม่ได้รู้สึกถึงมันเลยนะครับ แต่ว่าพอเป็นอย่างนั้นไปสักพักหนึ่งผมก็โอเคพอแล้วพอแล้วรู้สึกว่ามันจะเหนื่อยเกินไปกับการดีใจนะฮะ ก็เลยผ่อนลงมาแล้วก็นั่งเขียนอะไรบันทึกอะไรไปนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ดูแลตัวเองปรับสมดุลไปอีกประมาณ2วันอาการไข้อาการอะไรต่างๆก็หายไปหมดนะครับ เนี่ยก็เป็นลักษณะ ทุกข์หายฉับพลัน ในแบบที่เข้าใจว่ามันเป็นพลังที่เข้ามาเสริมตอนที่เราเข้าใจว่าอะไรที่เรากังวลอยู่อะไรที่เราติดอยู่แล้วเราเห็นชัดเจนว่าไอ้ตัวนี้แหละ แล้วพอคิดได้ตอนนั้นผมยังไม่ทัน คือตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องความกล้า8ประการนะยังไม่ทันได้ทำความกล้าชนะความกลัวอะไรเลยนะคือแค่รู้ว่ามันเหตุมันตรงนี้แหละมันก็หายไปเองเลยครับ ก็ทุกข์หายฉับพลันครับขอบคุณครับ
สาธุค่ะ อนุโมทนาค่ะ เป็นตัวอย่างทุกข์หายฉับพลันที่เตรียมพร้อมยอมตายเลยนะคะ เตรียมพร้อมยอมตายอย่างด้วยแบบนี่มีความพร้อมมากเลยค่ะทำให้ได้นึกว่าเราก็มีการบ้านส่งเหมือนกันนะคะ แต่จะขอเข้าคิวกับพี่น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่นิดหน่อยก็จะส่งการบ้านทุกข์หายฉับพลันเหมือนกัน แต่ตอนนี้ป้าติ๋มรอนานแล้วนะคะป้าติ๋มสวนเก้าค่ะ